สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel โหรวิศวะพารวย และอีกหนึ่งช่องทางคือดวงมงคลชีวิต วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตโปรยคลิปไปสองช่องทางด้วยผลว่า โหรวิศวะพารวยอ่ะ ต้องใช้กฎเกณฑ์ที่ผมจะสอน เหมือนกันเพื่อหาตัวเลขมงคล แล้วเราจะรู้ว่าสมมติว่าบางท่านเนี่ยมีลาภะเอ๊ะอาจารย์ทำไมลาภะหนูอ่ะ ไม่ส่งผลทันที บางครั้งนะครับกฎเกณฑ์เนี่ยมีผลเกี่ยวกับโลกจิตวิญญาณที่เกี่ยวกับเทวดา อะไรก็ตามยกตัวอย่างบทสวดต่างๆมีคนชอบถามว่าอาจารย์ ทำไมบทสวดทุกบทสวดต้องอิงกับเทวดา <laughs> ว่าไม่ได้ครับก่อนสวดทุกครั้ง คติธรรมความเชื่ออย่างน้อยเขาต้องบอกว่ามีชุมนุมเทวดา สรรเสริญดวงชะตา เห็นไหมครับกฎเกณฑ์รวมถึงบทสวดกรณียเมตสูตรว่าด้วยให้เทวดารักเทวดาหลงเห็นไหมครับทุกอย่างอิงกับเทวดาทั้งนั้นแหละ แต่ยุคนี้เปลี่ยนไปอาจจะไม่มีคนอธิบายขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญส่วนช่องทาง ดวงมงคลชีวิตเอาไว้เรียนเพราะว่าผมกำลังจะทำหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวกับวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตาสำหรับผู้ที่ อ่านรอบเดียวและเข้าใจ กฎเกณฑ์นี้สำคัญมาก คุณสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ เกี่ยวกับการสร้างบ้าน เพราะบางครั้งเราจะรู้ว่าอ๋อ มุมนี้เทวดาอยู่เราควรจะเป็นห้องพระดีไหม ห้องนั่งเล่นดีไหม เลี่ยงห้องส้วมห้องน้ำดีไหมนี่คือสิ่งสำคัญเพราะบางครั้งโอ้โหดวงดีมากเลยครับแต่คุณไปทำชัยภูมิ ที่เรียกว่าเอาไป โถส้วมอ่างล้างหน้าคุณอ่างล้างจานคุณ ไปสาด ลงศีรษะองค์เทพนั่นเอง เรามาเริ่มกันครับ ง่ายๆครับคือการหา ดาวเทวดามาช่วยหรือมาทำลายที่เขาเรียกว่าเทวดามาสิงมาแฝง กฎเกณฑ์ง่ายก็คือคุณต้องรู้ว่าดวงคุณเป็นอย่างไร ง่ายลงไปอีกเราลอง search เข้าไปดูช่องทุกช่องทางเลยครับว่า ดวงดาวเราเป็นแบบไหน ดาวเราอยู่ไหนอยู่ราศีอะไรลัคนาเราอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าไม่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเข้าเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตผูกดวงเลยครับแล้วก็คลิกไปช่องแนวโน้มลึกซึ้งลงไปนะครับคุณลองเข้าไปดูว่าสมมติว่าเรา ผูกดวงดาวประจำตัวเป็นดาวมฤตยูแล้วกดเข้าไปเลขศูนย์เลยครับ จะวิ่งไปหาว่าอ๋อเราไหว้ใครดีไหว้ที่ไหนดีใครเป็นผู้ให้ ใครเป็นผู้ให้พร ที่มาที่ไปอย่างไรผมทำให้คุณเรียบร้อยแล้วมาเริ่มครับสำหรับดวงนี้ก็คือ หนึ่งเส้นทางในการหาเราต้องอาศัยอะไรบ้างต้องอาศัยดาวโลกจิตวิญญาณอันนี้แก่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ห้าคือใครห้าคือพระพรหม แปดคือ พระราหูหรือพระพิฆเนศเก้าคือทวยเทพทั้งสู่ชั้นฟ้าศูนย์คือดาวมฤตยูก็คือเทพเจ้าแห่งความตาย อันนี้แก่ใครบ้างที่แบบโอ้ง่ายๆเลยครับพระศิวะที่รอบพระศอพระองค์คอพระองค์เนี่ยเต็มไปด้วยหัวกะโหลก มีใครได้อีก มีท่านสุวรรณสุบาลโยมพบาลนิยบาลแต่อย่าลืมครับ ผีมาช่วยมาทำลายเหมือนกันผีตระกูลผีผีมาช่วยเทวดาเทวดาช่วย คน พระพรหมช่วย นักรบ คนสร้างบ้านแปลงเมืองหรือโอ้โห สู้ไม่ถอยตระกูลนั้นคือราหูช่วยนั่นเองมาดูนะครับว่าดวงครูดวงนี้ นะครับถือว่าเป็นดวงครูน้องคนนี้บอกว่า อาจารย์ช่วยตั้งชื่อหน่อยผมบอกว่ารอนะ ผมตั้งชื่อคิดเงินแพง แพงจริงๆครับเพราะอะไรหนึ่ง ถ้าไม่คิดเงินแพง ตั้งให้แล้ว อาจารย์หนูลืมเปลี่ยน เสียเวลาครับเสียเวลาทั้งคุณและผมกับ กว่าจะได้ชื่อหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมจะเอาทักษะอย่างเดียวไม่ใช่ครับอาจารย์บอกทักษะมันจิบจิบลูกเอ้ยหัวอกหัวจิตหัวใจจิตตานุภาพพลานุภาพอยู่ที่ดวงคุณต่างหากที่เป็นตัวบ่งบอกว่าชื่อคุณเนี่ย ได้อย่างไร เรามาเริ่มกันครับสำหรับน้องคนนี้ก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ เรามาดูกันครับ เทวดาสี่พระองค์นี้มาช่วยหรือมาทำลายก่อนเราจะรู้เราต้องรู้ว่าเขาวาร์ปไปไหนเขาสิงไปไหนเขาแฝงไปไหนบ้าง หนึ่งดวงที่เป็นดวงครูที่ดี มาเริ่มกันที่ดาวพฤหัสเลขห้าอย่าลืมนะครับผมบอกเสมอว่าเมื่อเราทำ step แรก คือ ตามเข็มนาฬิกาลองย้อนเข็มนาฬิกาดูก็คืออนุโลมปฏิโลมนั่นเองดูกันครับพฤหัสเลขห้าอยู่ที่ราศีพิจิก เจ้าเรือนเป็นพระอังคารใครยังไม่รู้เจ้าเรือนก็คือเกษตรบดีนั่นเองลองคลิกเข้าไปเกษตรบดีเขียนยังไงฝึกเขียนตามแต่ผมเขียนให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เกษตรบดีอยู่ราศีพิจิกคือพระอังคารพระอังคารอยู่ไหนเลขห้าเลขเก้าไปด้วยเสมอดังนั้นเลขห้า เลขเก้า อยู่ณจุดนี้ครับ ง่ายไหมครับ step แรกง่ายมากนะครับต่อมา มาดูซิราหูอยู่บ้านใคร เรือนใคร อยู่เรือนพระศุกร์ พระศุกร์อยู่ไหนอยู่ไหนพระศุกร์ ไปเขียนเลขแปด อยู่กับดาวพระศุกร์เลขหกนะครับเช่นเคย มฤตยูองค์สุดท้ายอยู่ไหน อยู่บ้านพฤหัสเลขห้าดังนั้น มีผีมีเทวดาสองพระองค์แล้วกอดคอกันไปครับแกไปหน่วยขอโทษนะแกไปไหนฉันไปด้วย ดังนั้น มฤตยูเลขศูนย์ ไปหาพฤหัสครับ เอาแปดมาด้วย และที่สำคัญอาจารย์เสร็จหรือยัง ถ้าเราเนี่ยที่บอกว่าคุณต้องรู้รู้จากการ ทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาอนุโลมปฏิโลมนั่นเองคือกลับไปกลับมาดูซิเผื่อพลาดเราฝึกใหม่ ยังไม่เสร็จครับจริงๆแล้วเขาจะตามพระอังคาร ไปหาพระอังคารเพราะอะไรเลขห้าพระพรหม พฤหัส เลขเก้าคือดาวพระเกตเขาอยู่ไหนศูนย์กับแปดไปด้วยเสมอนั่นเองครับดังนั้นต้องมาเขียนศูนย์กับแปดอยู่แบบนี้เดี๋ยวผม คำนวณให้อีก ให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับลองดูซิ ลองเริ่มที่เลขแปดดูบ้างนะครับเลขแปดอยู่บ้านใคร อยู่บ้านพระศุกร์ไปเขียนที่เลขหกดาวพระศุกร์ เสร็จเลขศูนย์อยู่บ้านใครอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่ไหน พฤหัสเลขห้า อยู่ที่ราศีพิจิกต้องเอาแปดไปด้วยเพราะอะไรมีสิงต้องมีแฝงเพื่อนกัน กอดคอกันไว้อย่าไปไหนนะเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับมาดูที่ว่าห้ากับเก้าอยู่ไหนบังเอิญว่าห้ากับเก้าอยู่ด้วยกันที่ราศีพิจิกราศีพิจิกเจ้าเรือนเป็นใครเป็นพระอังคารเลขสามดังนั้น แปด ห้า เก้า ศูนย์ไปกันทั้งหมดว่าอะไรเทวดาไปไหนไปด้วยกอดคอกันไป ส่วนจะไปทำลาย หรือไปช่วย เรามาวิเคราะห์กัน เรามาเริ่มกันครับว่ามาช่วยหรือมาทำลาย เอาเป็นว่า สามพระองค์ขึ้นไปช่วยรวมเจ้าเรือนไปด้วยเพราะอะไรเจ้าเรือนคือว่า แบบนี้ครับเฮ้ยเขาอยู่เดิมดั้งเดิมแต่นับว่าเป็นผีอ่ะไม่สนใจอ่ะฉันก็เป็นผีแกก็เป็นผีมาเจอกันอ้าวเพื่อนกันมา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 ทานข้าวด้วยกันอารมณ์แบบนี้ดังนั้น เซตนี้ เลขสามเป็นบวกไม่ต้องไปเคลียร์ทีละดาวทีละดวง บวกโดยอัตโนมัติ เลขห้าล่ะผีครบเกินสามพระองค์ดังนั้นห้าเป็นบวกครับ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ เลขศูนย์ อยู่เลขแปดเทวดามาสองพระองค์อ่ะ มาช่วยหรือมาทำลาย ต้องเคลียร์ทีละดวง หกศูนย์ เป็นลบ เป็นลบแล้วนะครับ หกแปด นะครับบางตำราก่อนนะครับ ถ้าภาคคำนวณเขาให้เท่ากับ หรือ เป็นบวก แต่ภาคพยากรณ์สมัยก่อนให้เป็นลบเพราะอะไรแปลว่ามีเสน่ห์มากครูผู้แรงกามคุณสมัยก่อนเขาไม่ชอบเพราะอะไรโอ้โห อาจารย์ท่านเนี้ยลูกศิษย์ไปใช่ไหมสมัยเราเป็นเด็กเนาะอาจารย์ท่านท่านนี้ทำไมหล่อจังเลยอาจารย์ท่านนี้ทำไมสวยจังเลยสมัยก่อนไม่ดีเพราะอะไร ลูกศิษย์ไปรักอาจารย์ไม่ได้แต่สมัยนี้ยุคมันเปลี่ยน ดังนั้น กฎของโหราศาสตร์ของอาจารย์ผมสอน ลูกพึงวิเคราะห์ ด้วยความเป็นจริงลูก อาจารย์ว่าให้เท่ากับไว้ก่อนปลอดภัยสุด ดังนั้น หกเมื่อกี้นี้นะช้าๆนะ หกศูนย์เป็นลบ หกแปดเป็น เท่ากับดังนั้น ลบกับเท่ากับเป็นลบทันทีครับ ง่ายไหมง่ายมากครับนะครับแต่นี่คือการทอนดาวดีเสียสิบการไม่เกี่ยวกันออกคำพยากรณ์ ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันถูกต้องหรือไม่เพราะอะไรโอ้หมอดู ทั้งเรียนทั้งสอนทั้งดูดวงก็งงบางครั้งเหมือนกันครับนะครับดังนั้นหกเป็นลบแล้ว แปดเป็นบวกที่เหลืออาจารย์ไม่เขียนเลยที่เหลือไม่ต้องนะเพราะไม่มีเทวดาสิงแฝงเกิดขึ้นดังนั้นให้รู้ว่า ดวงนี้นะครับ เทวดาช่วยคือน้องคนนี้พูดตามตรงครับว่าสุดๆกับชีวิตจริงๆสุดๆจริงๆครับผมบอกว่าเอ้ย ทางรอดของชีวิตของเธอมีทางเดียวเท่านั้นนะที่ดีที่สุดก่อนเลยก่อนที่เราจะไปดูอื่นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระดูในศีลในธรรมเข้าไว้ทั้งนั้นเนี่ยภัยพิบัติต่างๆจะมารุมล้อมกับชีวิตต้องผ่านไปให้ได้ โอ้โหกว่าจะผ่านได้ครับสะบักสะบอมพอสมควรแต่ก็ผ่านไปแล้วผมถือว่าดวงนี้เป็นดวงครูที่เลิศประเสริฐศรีพอสมควรนะครับ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเทวดานะครับก็เป็นเช่นนี้แลก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ในโหราศาสตร์ลองศึกษาหาความรู้ดูผมทำให้เยอะแล้วพอสมควร เราก็ลองไปฝึกกับตัวเองดูซิ สำหรับคนที่เรียนในช่องทาง YouTube นะครับผมก็ตรวจการบ้านให้นะครับให้บ้างผิดก็ อาจารย์ทำไมหนูผิดเยอะจังเพราะไม่เป็นไรเพราะว่าเราฝึกใหม่ เมื่อก่อนผมก็ผิด ขอโทษนะครับเมื่อก่อนผมก็ฝึกก็ผิด ผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีก กว่าจะมองอ๋อเป็นแบบนี้เหมือนกันถ้างั้นน่ะ เราจะไม่เชี่ยวชาญลองฝึกเองดูก่อนสุด เอาโจทย์ที่ผมทำให้อะครับ ไปฝึกประกอบดูซิ ลองเปิด ลองปิด ลองเปิด ลองปิด เดี๋ยวก็อ๋อเองครับนะครับ ถ้าเกิดส่งให้ผมทำอะผมทำ ผมรู้ แต่คุณอาจจะไม่รู้ ติดปากว่าไม่เท่าตาเห็น ลงมือทำเสียก่อน นี่คือหนึ่งเรื่องราวนะครับ เพื่ออะไร เหมือนเดิม เอาไปหาตัวเลขมงคล เอาไปหาชื่อมงคล เอาไว้แก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา เราจะรู้ว่า อ๋อ ดาวดี อันนี้มาแก้ตรงนี้ได้ไหม ดาวนี้มันดีไม่สุด มีดีกว่านี้ไหม เราจะได้หาสิ่งที่ดีที่สุดในดวง ถ้างั้นอาจารย์ช่วยดูให้หน่อย ไม่สนุก เชื่อผม ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเอง ถ้าเกิดคุณชำนาญ คุณนี่แหละครับ จะเป็นผู้หนึ่งที่สามารถ หาความเป็นมงคลให้กับชีวิตคุณได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ผมน้องทีมงาน โหรวิศวะพารวย และดวงมงคลชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในด้าน ภาคคำนวณโหราศาสตร์ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ